เคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานที่เปลี่ยนมุมมองของโลกได้ วันนี้นี่ผมจะมาพูดถึงหนึ่งในศิลปินที่โดดเด่นที่สุดในศตวรรษที่ 20 นะครับ เขาผู้นั้นก็คือซัลวาดอร์ ดาลี ผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สะท้อนความฝันและจิตใต้สำนึกได้อย่างน่าทึ่ง เขาคือศิลปินที่สามารถหลอมรวมความบ้าบิ่นและพรสวรรค์จนเกิดเป็นผลงานที่ตราตรึงใจผู้ชมทั่วโลกนะครับ ดาลีเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมปีคริสตศักราช 1904 หรือตรงกับพุทธศักราช 2447 นะครับ ในเมืองพิเกรัสประเทศสเปน ครอบครัวของเขาเนี่ยเชื่อว่าดาลีนี่คือจิตวิญญาณของพี่ชายที่เสียชีวิตแล้วกลับมาเกิดนะครับทำให้เขาเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อในเรื่องลี้ลับและจิตใต้สำนึก ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญของงานศิลปะของเขาในเวลาต่อมานะครับ วัยเด็กของดาลีนี่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่ไม่ธรรมดา ในปีคริสตศักราช 1922 เนี่ยเขาเริ่มเรียนศิลปะอย่างจริงจังนะครับที่ Real Academy de Bellas Artes de San Fernando นะครับตั้งอยู่ในกรุงมาดริดประเทศสเปน แต่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองสูงและแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร เขาจึงถูกไล่ออกจากสถาบันในปี 1926 นะครับ การถูกไล่ออกส่งผลให้ไม่สำเร็จการศึกษา แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้หยุดดาลีในเส้นทางศิลปินของเขาได้นะครับ เขาใช้โอกาสนี้ในการทดลองสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ที่สะท้อนถึงความคิดและจิตใจของเขาอย่างเต็มที่เป็นการศึกษาศิลปะด้วยตัวเองนะครับ หลายคนเนี่ยคงไม่เคยทราบและตามมาด้วยความสงสัยใช่ไหมครับว่าซัลวาดอร์ ดาลีศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในแนวเซอร์เรียลิสต์เคยถูกไล่ออกจากสถาบันศิลปะใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ชายที่สร้างผลงานระดับตำนานอย่าง The Persistence of Memory หรือภาพนาฬิกาเหลว เคยเจอจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เมื่อเขาถูกไล่ออกจากสถาบันการศึกษาที่ใครๆก็อยากจะเข้าเรียนทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น รายละเอียดมีมากมายเลยนะครับ ผมขอเล่าให้ฟังแบบสรุปย่อๆก็แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปในปี 1922 นะครับ ดาลีได้เข้าเรียนที่สถาบันศิลปะแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในด้านศิลปะขั้นสูงของสเปน ตอนนั้นเนี่ยดาลีเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์โดดเด่น แต่ว่ากันว่าเขาโดดเด่นเกินไป เพราะอะไรหรือครับ เหตุผลแรกก็คือ พฤติกรรมของเขาท้าทายต่อผู้มีอำนาจในสถาบันนะครับ เป็นเด็กเกเรในสายตาของครู ดาลีมองว่าระบบการศึกษาของสถาบันแห่งนี้ล้าหลัง ไม่เป็นไปตามความคาดหวังก่อนที่จะเข้ามาเรียน เขามักแสดงออกถึงความไม่เคารพต่ออาจารย์ เพราะเขาเชื่อว่าอาจารย์หลายคนไม่มีความสามารถมากพอที่จะสอนเขาได้ เหตุผลที่ 2 เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในปี 1926 นะครับ ดาลีปฏิเสธที่จะเข้าสอบชั้นสุดท้ายในวิชาเอก และเขาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่มีอาจารย์คนไหนที่คู่ควรจะประเมินผลงานของเขาได้ พูดง่ายๆก็คือ เขาบอกว่าสถาบันแห่งนี้นี่ไม่มีใครเก่งพอที่จะมาตัดสินผลงานของเขานั่นเองนะครับ เหตุผลที่ 3 บุคลิกของดาลี่เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาถูกมองว่าแตกต่างเกินไปนะครับ เขามีมุมมองต่อศิลปะที่แหวกแนวและไม่เหมือนใคร ทำให้เขามักขัดแย้งกับอาจารย์และคนรอบข้างอยู่เสมอๆนะครับ หลังจากที่ดาลี่ถูกไล่ออก ดาลี่ไม่ยอมให้ความล้มเหลวทางการเรียนในระบบนี้หยุดยั้งเขาได้ ในทางกลับกัน เขาใช้มันเป็นแรงผลักดันให้พัฒนาสไตล์ศิลปะที่แปลกใหม่ สร้างสรรค์จนกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงพลังทรงอิทธิพลที่สุดในศตวรรษที่ 20 นะครับ เหตุการณ์นี้สอนอะไรเราบ้าง บางครั้งเนี่ย ความแตกต่างหรือการไม่เหมือนใคร อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง แต่ถ้าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำและพร้อมจะพัฒนาตัวเอง สิ่งที่ดูเหมือนอุปสรรคนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับสาเหตุที่ดาลี่ถูกไล่ออก ในปีเดียวกันนะครับ ดาลี่ก็ออกเดินทางไปปารีสครั้งแรก เขาได้พบกับศิลปินที่เขาชื่นชอบ ก็ได้แก่ปาโบล ปิกัสโซนั่นเองนะครับ 4 ปีต่อมาในช่วงปี 1930 เนี่ยเขาได้เข้าร่วมกลุ่ม Surrealism กลุ่มนี้เน้นการสำรวจจิตใต้สำนึกและความฝัน ซึ่งดาลี่เองได้พัฒนาสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Paranoid Stitcher Wasted นะครับ เทคนิคนี้นี่ช่วยให้เขาสร้างภาพที่ซับซ้อนและแปลกประหลาด โดยสะท้อนทั้งความเป็นจริงและสิ่งที่เหนือธรรมชาติ หนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของดาลี่ก็คือ The Persistence of Memory หรือภาพนาฬิกาเหลวสร้างขึ้นในปี 1931 ภาพนี้แสดงถึงนาฬิกาที่หลอมละลายนะครับ ท่ามกลางภูมิทัศน์ที่เงียบสงบ ซึ่งดาลี่ใช้สัญลักษณ์นี้เพื่อท้าทายแนวคิดเรื่องกาลเวลาและความมั่นคงของความเป็นจริง ภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิเหนือจริงนะครับ และยังคงเป็นที่จดจำจนถึงทุกวันนี้ ภาพนี้มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ มีขนาดแค่ 24 คูณ 33 เซนติเมตรเท่านั้น หรือขนาดเล็กเท่ากับกระดาษ A4 เท่านั้นเองนะครับ เทคนิคสีน้ำมัน ปัจจุบัน ผลงานชิ้นนี้จะแสดงอยู่ที่ The Museum of Modern Art นะครับ MoMA ในมหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ อีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจของเขาก็คือ The Fate of the Great Masturbator ผลงานชิ้นนี้สร้างขึ้นในปี 1929 นะครับ ที่สะท้อนความหลงใหลและความขัดแย้งในจิตใจของเขาเกี่ยวกับความรักและเซ็กส์ ผลงานชิ้นนี้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง เช่นมดที่แทนความเสื่อมสลายและใบหน้าที่แปลกประหลาดที่มาจากภาพในจินตนาการของเขาเองนะครับ สะท้อนความหลงใหลในความฝันและจิตใต้สำนึกแบบ Surrealist ภาพนี้มีขนาด 110 คูณ 150 เซนติเมตรนะครับ เป็นเทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบ ผลงานชิ้นนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเวียนาโซเฟียกรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับ ชีวิตส่วนตัวของดาลี่เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกับผลงานของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาก็คือกาล่า เธอเป็นแรงบันดาลใจหลักนะครับในชีวิต ชีวิตคู่ของเขานี่เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก กาล่าไม่เป็นเพียงแต่คู่ชีวิตธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่เธอคือตัวช่วยหลักผลักดันดาลี่ให้สร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของดาลี่นั่นเอง ดาลี่นี่เป็นผู้ที่มีบุคลิกแปลกๆนะครับ ชอบทำอะไรแบบประหลาดๆไม่เหมือนชาวบ้าน เช่นการไว้หนวดแบบบิดเกลียว และกลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเขาที่คุ้นหน้าคุ้นตาชาวโลก และการแสดงออกที่โอ้อวดในการโปรโมตตัวเองเป็นคนขี้โม้ขี้คุย ถึงแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ แต่สิ่งนี้ก็ช่วยให้เขาเป็นที่จดจำในวงกว้างนะครับ ซัลวาโด ดาลีไม่ใช่เป็นเพียงศิลปินผู้โด่งดังเท่านั้นนะครับ แต่เขาเป็นปรากฏการณ์เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกศิลปะเลยทีเดียว งานของเขาท้าทายความคิดและเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับการมองโลกใบนี้ ซัลวาดอร์ ดาลีเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของคนที่สามารถเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นแรงผลักดันในการสร้างสรรค์ผลงานที่เปลี่ยนแปลงโลก ไม่ว่าจะถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยแต่ด้วยความหลงใหลในศิลปะและจินตนาการที่ไร้ขอบเขตเขากลับใช้ประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ไม่เหมือนใคร ดาลีผู้บุกเบิกศิลปะ Surrealism ด้วยสไตล์ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ ภาพที่ผสมผสานความฝันกับความจริงอย่างลงตัว ผลงานของเขาเนี่ยเป็นภาพที่สะท้อนจินตนาการและความหมายที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับกาลเวลา ซัลวาดอร์ ดาลีเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ปีคริสตศักราช 1904 และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 23 มกราคม คริสตศักราช 1989 นะครับ รวมอายุทั้งหมด 84 ปีเต็ม แม้จะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ผลงานของเขายังคงมีอิทธิพลต่อศิลปินและผู้คนทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ใครต้องการชมผลงานของดาลี่เนี่ยไปที่นี่ได้เลยนะครับ พิพิธภัณฑ์ดาลี่ Theatre Museum ในเมืองพิเกรัสบ้านเกิดของซัลวาดอร์ ดาลีในแคว้นคาตาลุญญาประเทศสเปน ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ออกแบบโดยดาลี่เองนะครับ และก็ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่รวบรวมผลงานศิลปะของเขาไว้มากที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสุสานที่ฝังร่างของเขาด้วยนะครับ เรื่องราวของดาลีแสดงให้เห็นว่าความล้มเหลวในระบบการศึกษา หรือถูกปฏิเสธไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของความฝันนะครับ หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างตัวตนที่ยิ่งใหญ่ด้วยความกล้าหาญที่จะคิดต่างและยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ คุณล่ะครับ เคยเผชิญกับความล้มเหลวหรือความท้าทายในชีวิตบ้างไหม คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้สามารถกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวศิลปะ และแรงบันดาลใจในครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ